คู่รักทุกคู่ต่างก็มีความแตกต่าง บางคู่ก็หวานจนมดขึ้น บางคู่ก็จืดจนต้านทาน มาดูกันว่าคุณอยากมีคู่แบบไหนกันดีกว่า แม่บ้านอย่างเราต่างก็มีปัญหาทุกเช้าก่อนแฟนจะไปทำงาน ตัวเองกินข้าวเช้าอิ่มแล้วใช่ไหม ไม่ได้ลืมอะไรแล้วใช่ไหมคะ เอานี่ไปค่ะ อาหารกลางวันของตัวน่ะเข้าใจแล้วตัวเขาต้องไปทำงานแล้วนะ แล้วเจอกันนะคะ นี่เป็นเช้าที่สดใส ฮัลโหล ไหนมีเรื่องอะไรจะเมา ฮะ เดี๋ยวนะ นี่เธอ เดี๋ยวฉันโทรกลับนะ ฉันว่าแฟนฉันน่ะลืมเอาอาวุธไปทำงานด้วยนะสิ นี่มันหายนะชัดๆเลยอะ ก่อนที่โทมัสจะรู้ตัว พิงสกีเธอก็ขับสกูตเตอร์มาหาซะก่อนแล้วที่รักอยู่ไหนของเขาน่ะ เดี๋ยว เขาบอกให้หยุดก่อนยังไงเล่า ตัวออกมาทำไมนะฮะ ก็ตัวนั่นแหละลืมไอ้เนี่ย เฮ้ยจริงด้วย เขาลืมไปได้ยังไงอะ ตัวเองนี่สุดยอดไปเลย เขารักตัวนะ เรามาทางคู่ของโซเฟียกันบ้าง หากคุณหิวก็ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ดูแล้วไมเคิลคงจะเป็นคนที่ต้องทำทุกอย่างเองในบ้านเลยนะเนี่ยอ๋อแค่นี้ก็พอแล้วล่ะมั้ง อืม หอมจังเลย เฮ้ย ฉันจะกินให้หมดเลย คอยดูละ เอาละ ตอนนี้ก็แค่อุ่นในไมโครเวฟสักหน่อย แล้วก็ชาร้อนๆ โอ้ได้แล้ว เออ กินอะไรหอมๆน่ะ ฮะไส้กรอก จะกินแล้วนะ อืมอร่อยจังเลยอ่ะ เยี่ยม หิวน้ำจัง เย้ยโซเฟีย นี่ตัวกินหรือเขมือบกันเนี่ยหือตัวเอง ทำไมเป็นแบบนี้อะฮะ ขอบใจนะตัว เห็นไหมเขายังเหลือขนมปังให้ตัวเลยนะ นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะ <laughs> ผู้ชายเมื่อมีเวลาทำงานแล้วก็ต้องมีเวลาดูบาสเกตบอลกันบ้าง ขนม มันฝรั่ง แล้วก็โซดา แบบนี้แหละที่โทมัสชอบมาก ตอนนี้ก็เหลือเปิดทีวีรอโทมัส ไงจ้ะตัวเอง นี่อดัมเพื่อนเขาเองอะอดัมรู้จักเธอไว้นะ เธอชื่อพิงสกีน่ะ ว้าว สุดยอดไปเลย เร็วเสียดำเขาจะเริ่มแข่งกันแล้วนะ เออนี่ตัวหลบหลบไปหน่อย มองทีวีไม่เห็นเนอะงั้นเออดูให้สนุกนะคะทุกคน ถ้ามีอะไรก็เรียกนะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะสนุกกับทีวีมาก สนุกมากจนลืมเก็บอาการไปเลย สุดยอดไปเลย อดัมทีมเราชนะแล้วยูฮู
Yeah!
เออหลับซะแล้ว ดูพวกเขาสินอนเหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะน่ารักจัง ใช่เอาละนะฉันจะพาอดัมกลับบ้าน อ้าฉันกลับก่อนนะ โอ้ไคลี่นี่เธอลงทุนอุ้มอดัมกลับบ้านเลยเหรอเนี่ยตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พิงสกีของเราจะทำความสะอาดแล้ว โอ้เขาขอโทษนอนต่อเถอะนะคะตัวเดี๋ยวเขาจะทำความสะอาดเบาๆก็แล้วกันนะ มาดูทางด้านไมเคิลกันบ้าง นายคอยดูนะทีมนี้ต้องชนะแน่ๆถ้าชนะฉันจะเลี้ยงข้าวแกเอง <laughs> สุดยอดไปเลยเพื่อนเย้
เย้
เออนี่นายได้ยินเสียงนี้ไหมอ่ะได้ยินดิ อุ๊ปส์หวัดดีโอ้โอ้ได้เวลาที่นายสองคนจะต้องออกไปจากห้องนี้แล้วเดี๋ยวต้องว่าไงนะเขาไม่ออกไปหรอกฉันจะให้โอกาสนายพูดอีกรอบจะออกหรือไม่ออกนี่มันไม่แฟร์เลยตัวก็รู้ว่าเขาพลาดนะนี่ไม่ได้นะเขาขอนะตัวตัวเองให้เขาเข้าไปเถอะตอนนี้ห้องนี้ก็กลายเป็นห้องของสาวๆแล้ว สนุกกับการกลอสซิบ นี่โซเฟียเธอได้ยินเสียงอะไรบ้างมะเหมือนมีเสียงหมาเห่าหลังบ้านเธอเลี้ยงหมาเหรอใช่ฉันก็ได้ยินเสียงหมาหอนจากข้างหลังอะ มันไม่ใช่หมาหรอก ที่รักให้เขาเข้าไป มันหนาวแล้วเขาก็หิวมากเลยเปิดประตูให้หน่อยนะหน่อยอยู่ข้างนอกนั่นแหละสมควรแล้ว ใครก็ต้องอยากอยู่บ้านที่ดูสะอาดใช่ไหมการทำความสะอาดจึงเป็นสิ่งที่พิงค์สกีชอบทำเป็นประจำสามีทำงานอยู่ที่ออฟฟิศเธอจึงทำความสะอาดโดยไม่มีใครมารบกวนอ้าวพิงค์สกีโทษทีนะจ๊ะพอดีเออเขาลืมเอกสารน่ะมันสำคัญมากๆเลยนี่กล้าดียังไงถึงใส่รองเท้าเข้ามาในบ้านเนี่ย นี่ฉันต้องถูกี่รอบถึงจะสะอาดแบบนี้ไม่รู้เหรอว่าเหนื่อยนะ เฮ้ยสะอาดสักที ที่รักเข้าไปก่อนนะไม่นะสกปรกอีกแล้ว เฮ้ยนั่นเสียงอะไรอ่ะไม่มีอะไรค่ะตัวตัวไปทำงานเถอะนะคะเดี๋ยวสายเบื่อจริงๆเลยอย่ามาทำให้ฉันโมโหนะโทมัสฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะเซอร์เบอร์ขนาดนี้ ตอนนี้โซเฟียกับไมเคิลอยู่ที่ร้านสักเอาล่ะฉันจะเริ่มแล้วนะ <laughs> นี่จะต้องออกมาดีแน่ๆชื่อตัวเองเนี่ยติดอยู่ที่แขนของเขาแล้วนะ เห็นแขนแล้วจะเป็นลมทนอีกนิดนะใกล้จะเสร็จละจัดมาเลยค่ะไม่เจ็บหรอก เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยไมเคิลน่าตกใจแรงมาก อ่ะเสร็จแล้วฉันอยากให้นายรู้ว่า นายน่ะเป็นคนที่เจ็ดใช่จริงใช่ไหมล่ะตัว ฮะขอบใจนะที่นั่งรอน่ะไม่เป็นไรหรอกตัวเพื่อตัวเขาเขารอได้ วันคริสต์มาสเป็นเวลาที่ทุกคนรอคอย ปิดตาแล้วก็อย่าแอบดูนะเขาน่ะมีเซอร์ไพรส์ให้ตัวด้วยอ่ะโอ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ตัวเปิดตาได้แล้ว PlayStation รุ่นใหม่เขาอยากได้พอดีเลยขอบคุณนะพิงสกี้ เดี๋ยวเขาขอตัวไปเล่นก่อนนะ แล้วของเขาอ่ะในของขวัญของเขาอ่ะดูเหมือนโทมัสจะไม่ค่อยใส่ใจพิงสกี้สักเท่าไหร่เป็นแบบนี้ตลอดเลย ไม่ใช่แฟนทุกคนที่จะให้ของขวัญกันและกันในวันคริสต์มาสหรอกจริงมะอ๋อ ฉันคิดออกแล้ว แบบนี้ต้องแกล้งไมเคิลซะหน่อยแล้ว แค่ถ่ายรูปต้นคริสต์มาสแบบนี้ แล้วก็ใส่รูป PlayStation เข้าไป <laughs> แล้วก็ส่งให้ไมเคิลเออต้องใส่รูปหัวใจไปด้วย ไมเคิลเนี่ยจะต้องชอบแน่ๆนี่ต้องทำให้ไมเคิลดีใจมากๆเลยนะเฮ้อโซเฟียส่งอะไรมาเนี่ย เฮ้ยเมื่อไหร่จะมานะหรือว่าไมเคิลจะรู้ว่าฉันแกล้งมันซะแล้วที่รักเขากลับมาแล้ว ถุงขยะแล้ว PlayStation อยู่ไหนอะ PlayStation อะไร นี่ตัวอายุเท่าไหร่แล้วจะเล่นเกมอยู่อีกเหรอ แต่แต่ที่รักนี่ตัวส่งส่งรูปให้เขาไม่ใช่หรอ ก็มันเป็นรูป พี เอส ไฟว์ ไม่ใช่หรอเนี่ยแต่ทำไมมันถึงได้กลายเป็นถุงขยะได้ล่ะเห็นไหมเขาบอกให้ตัวไปทิ้งขยะตั้งนานทำไมถึงไม่เอาไปทิ้งฮะนี่มันยากนักเรื่องไงแค่เอาขยะไปทิ้งเนี่ย <laughs> ก็ได้เขาจะเอาไปทิ้งเองอะไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากหรอกแต่ว่าเพราะเสียงตัวเองน่ะน่ากลัวเกินต้านทานแผนสำเร็จ <laughs> เขาต้องเตรียมตัวไปทำงานนะโอ้ ฉันนี่หล่อดูดีเหมือนกันนะเนี่ยถุงเท้าเขาเมื่อวานก็ยังใส่ไปทำงานอยู่เลยอะ ทำไมตอนนี้ถึงหาไม่เจอกันนะ เดี๋ยวเขาช่วยหานะคะถุงเท้าอยู่ครบนี่นาหายไปไหนกันนะ อย่างนี้ต้องสืบซะแล้วเรา นี่แหละแปลนบ้านของเราที่จะต้องใช้ เอาล่ะเมื่อวานโทมัสไปแค่สองห้องนี้ใช่ฉันรู้แล้วว่าจะต้องไปหาที่ไหนเอาล่ะเราจะไปหาถุงเท้ากันเลยพิงสกีเธอจะเป็นนักสืบที่เก่งมากแน่ๆเลยอ่ะอืมมันน่าจะอยู่ตรงนี้นี่นะ คิดออกแล้วห้องนั่งเล่น อยู่ไหนนะ ทำไมแค่ถุงเท้าข้างเดียวถึงได้หายากหาเย็นขนาดนี้ อยู่นี่เองเขาเจอแล้ว โอ้ขอบใจนะตัวเขาจะไม่ทำมันหายอีกแล้วเขาสัญญา การนินทาเป็นเรื่องที่ดีต่อใจนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมโซเฟียถึงต้องจ่ายค่าโทรศัพท์หลายพันบาททุกๆเดือนที่รักทำอะไรอยู่ ตัวเขาไม่ได้จะดินทาตัวเองอย่าตามมาได้มะดูท่าแล้วไมเคิลเนี่ยเหมือนจะอยากจะบอกอะไรโซเฟียนะทำไมตัวแต่งตัวตลกจังเลยอะ เลขยี่สิบสองแล้วทำไม <gasps> ลืมไปเลยวันนี้วันเกิดไมเคิลโอ้ยฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วดีนะที่มีปากกามาด้วยเขียนลงไปแบบนี้ก็เลยก็แล้วกันเอาจริงดิโซเฟีย เออนี่เขาให้สุขสันต์วันเกิดนะตัว ว้าวแก้วน้ำอีกแล้วเขาไม่อยากจะเชื่อเลยเออใช่เขารู้ว่าตัวชอบอะโธ่ไมเคิลผู้น่าสงสารแล้วทำไมนายถึงไม่มีความสุขล่ะเย้ยนี่มันคอลเลกชันแก้วน้ำวันเกิดของแกนี่นะ นี่เป็นวันเกิดของฉันนี่นะพิงสกีลืมวันเกิดของฉันไปแล้วเหรอเนี่ยโอ้ไม่นะโทมัสอยู่นี่เองเหรอ เอาละทุกคนพร้อมนะ หนึ่งสองสาม Happy Birthday เขาจะลืมวันเกิดตัวได้ยังไงอะฮะ ที่รักขอบคุณนะขอบคุณมากเลยหวังว่าวันเกิดของพิงสกี้ครั้งหน้านายจะจัดงานแบบนี้ให้เธอนะ วันนี้ดูเหมือนจะเป็นวันพิเศษที่ไมเคิลตั้งตารอคอยมานานอย่าเพิ่งเปิดนะที่รักเอาละตัวเดี๋ยวนะเปิดได้เลยตัวชอบไหมอะ ตัวทำอะไรของตัวน่ะเล่นเหมือนเด็กไปได้ เฮ้ยหิวน้ำจังขอดื่มหน่อยก็แล้วกันนะ ตอนนี้แหละฉันจะขอเธอแต่งงานให้ได้ ว้าวแหวนนี่นะนี่แหละที่ฉันตามหาขอยืมก่อนนะ ยุ้ยโซเฟียนี่มันแหวนแต่งงานของเธอนะมันมันไม่ใช่ที่เปิดกระป๋องนะเฮ้ย จบกันความรักของฉัน ทำแบบนี้ใช่ไหมไม่ต้องแต่งก็ได้ใครอยากจะแต่งงานกันล่ะแต่มันตลกจังเลย <laughs> เหมือนโซเฟียเธอจะมีความสุขกับการดูทีวีมากเลยนะฉันว่าเธอน่ะแค่ได้ดูทีวีก็มีความสุขแล้วล่ะ คุณชอบเรื่องราวความแตกต่างระหว่างคู่รักไหมคอมเมนต์บอกให้เรารู้ทีว่าคู่ไหนที่ดีที่สุดระหว่างคู่ของโซเฟียกับไมเคิลหรือพิงสกี้และโทมัสอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราและที่สำคัญไปกว่านั้นอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจาก Troom Troom Select